คือรู้สึกว่าเราไม่ได้ vlog นั่งคุยกันแบบนี้มานานมาก หลายๆคนก็แบบ request มาใน DM ว่าแบบอยากให้ลิลลี่ทำ vlog อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็คือต้องอยู่แต่บ้านออฟฟิศแล้วก็อยู่คอนโดนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แบบเหมือนมาอยู่แบบชั่วคราวนะก็คือ เป็นที่ใกล้ๆที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่นะก็ทำร้านหอย เวลาทำคลิปส่วนมากก็จะเป็นการทำคลิปแบบรีวิวเนาะแต่ว่าวันนี้ก็จะมาเอามาให้ดูว่าแบบช่วงนี้routine ของลิลลี่ประจำวันเป็นยังไงบ้างวันนี้ก็คือเดี๋ยวจะรีบไปทำงานนะคะ ก็จะกินเป็นอันนี้เลย ซึ่งอันนี้นะคะเป็นอะไรที่ลิลลี่ชอบกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ เป็นตาหมีโกนะคะ White Tea
นะคะลิลลี่ก็จะพกนมตาหมีโกเอาไว้ตลอดค่ะ ก็คือจะซื้อติดตู้เย็นเอาไว้เลย เพราะว่าลิลลี่ชอบนมรสชาขาวมากๆนะคะ เพราะว่ามีกลิ่นของชาหอมๆ เขามีทั้ง 7 คุณประโยชน์นะคะ วิตามิน A B C D E แคลเซียมสูงและไขมันต่ำนะคะ มีสารสกัดที่จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ บางทีเราก็สามารถดื่มในรถดื่มที่ทำงานได้เลย เพราะว่าสามารถพกพาได้อย่างสะดวกนะคะ เป็นกระป๋องเล็ก แต่ว่ามีคุณประโยชน์เต็ม
เขาก็จะเป็นกระป๋องที่พกพาง่ายอย่างนี้นะ บางทีลี่ก็พกไว้ในกระเป๋าพกไว้ในรถต่างๆนะคะแต่ว่าวันนี้คือตื่นสายจากคุณแม่แล้วเดี๋ยวต้องรีบไปเข้าร้านแล้วนะคะ แล้วก็จะกินรองท้องไปก่อนนะคะ อ่ะพอกินรองท้องเสร็จแล้วเดี๋ยวลิลลี่ก็จะไปแปรงฟันก่อนอุ้ยอันนี้คือ real มากจริงจังมากเวอร์ชัน real มากคุณแม่แบบ หน้ายังสดอยู่เลยเพิ่งตื่นนอนนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปล้างหน้าแปรงฟันต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีคอร์สเรียนบุคลิกภาพกับพี่เฟิร์สนะคะ แล้วเราก็จะไป staycation ที่โรงแรมตรงกรุงเทพนี่แหละใกล้ๆกับน้องอาร่าด้วยค่ะ
สวัสดี CEO ตอนนี้เราก็อยู่กับ CEO แล้วจ้า เรากำลังนั่งประชุมกันอยู่
กินอยู่
<laughs> โกหกไม่ได้ประชุม อยู่ออฟฟิศออยเตอร์รูมเมื่อกี้นี้ก็ไปนั่งแบบกินข้าวอะไรมานะคะ ซึ่งเราอ่ะก็แบบว่ามีการทำขยับขยายธุรกิจเนาะช่วงนี้หลายๆคนแบบอาจจะรู้อยู่แล้วเพราะว่าเปิดมาเกือบปีแล้วนะคะ ก็เป็นร้านอาหารของลิลลี่เอง ซึ่งก็มีขายอยู่ตาม Grab LINE MAN Robinhood อะไรต่างๆแล้วนะคะ ก็เป็นแต่ Delivery ซึ่งปกติลิลลี่ก็คือเรียนจบมาหรือว่าตอนระหว่างเรียนนะก็คือทำงานแต่บล็อกเกอร์อย่างเดียวเลย แล้วตอนหลังอะช่วงที่แบบว่าเป็นโควิดอะไรเงี้ยอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็น้อยลงเนาะเราก็มีเวลาว่างมากขึ้นก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเพราะลิลลี่เป็นคนชอบทำอาหารเนาะแล้วก็ชอบกินหอยนางรมมากๆก็เลยเปิดเป็นร้านขึ้นมานะจริงๆก็มีอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างมากมายอะไรเงี้ยแต่ว่า โดยรวมๆแล้วก็คือดีใจมากที่ได้เปิดร้านนี้ขึ้นมาแล้วก็เปิดในช่วงที่ยากที่สุดด้วยเพราะว่าเป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิดเนาะร้านอาหารอะไรต่างๆมันก็แบบเปิดหน้าร้านลำบากเราก็ต้องแบบขยับขยายมาการทำ Delivery เองอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นประมาณนี้โดยชีวิตของลิลลี่ช่วงนี้ก็คือเข้าออฟฟิศแล้วก็เข้าเสร็จแล้วก็ออกไปทำงานต่างๆ อาจจะไปถ่าย vlog ถ่ายรูปตามคาเฟ่อะไรต่างๆ อย่างวันนี้ลิลลี่ก็จะไปเรียนบุคลิกภาพของพี่เฟิร์สนะคะ พี่เฟิร์สหวังเป็น Top 5 Miss Universe แล้วก็ Miss Intercontinental ด้วย อุ๊ยใช่หรือเปล่าลิลลี่พูดถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวจะขึ้นชื่อเอาไว้ด้วยนะ แต่ว่าก็คือไปเที่ยวกับพี่เฟิร์สหวังที่ภูเก็ตมานะคะเราเห็นว่าพี่เฟิร์สเป็นคนที่บุคลิกดีมาก ความเป็นแบบนางงาม เป็นแบบความแบบผู้ดีอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบสวยเหมือนเขา เขาก็เลยมีสอนเดินปรับบุคลิกภาพต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปแต่งหน้าก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะใกล้ถึงเวลานั้นแล้วเดี๋ยวต้องรีบออกไปเปลี่ยนชุดแต่งหน้าแบบปังๆ ดูสิว่าเราจะเดินเป็นนางแบบได้หรือเปล่า ตอนนี้ลิลลี่อยู่ที่เดอะสตรีทรัชดา กำลังจะเดินไปที่มินิไมสตูดิโอนะคะ เพื่อที่จะไปเรียนบุคลิกภาพกับพี่เฟิร์สหวัง แต่ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย ยังหาไม่เจอเลย ว่า คิดถึงพี่เฟิร์สมาก เราแบบหาไม่เจอ หาไม่เจอ
มีรองเท้าเขาสวยจัง
นี่เป็นรองเท้าแต่ว่าใส่เราไม่สูงเท่าพี่เฟิร์สอีก เรา แบบไกลๆแบบไกลๆเย่วันนี้เรากำลังมาปรึกษากับพี่เฟิร์ส
แบบไกลๆนะคะ ใช่แล้วค่ะยินดีต้อนรับนะคะก่อนอื่นเราจะต้อง consult กันก่อนว่า กังวลเรื่องอะไรวันนี้อยากจะลิลลี่เนี่ยอยากจะ มีข้อกังวลตรงไหนอยากให้ปรับตรงไหนเป็นพิเศษไหมนะคะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็จะปรับทั้งการยืนการนั่งการเดินมีการไหว้เข้ามาด้วยนะคะ
อุ้ยมีขันไหว้ด้วยเป็นนางสาวไทย
นิดหน่อยนะคะเรื่องจังหวะเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ
หนูว่าแบบไม่ค่อยมั่นใจเหมือนแบบว่าหน้าอกใหญ่อุ้ยแซ่บ
โอ้
แล้วก็แบบว่า ห่อไหล่อะไรเงี้ยแบบมันไม่เผยอะมันไม่มั่นใจอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นคนหลังค่อมแบบสมมติเวลานั่งอย่างงี้ใช่ปะ
อ่า อ่าโอเค
คืออะสมมติแบบไม่ใส่อันเนี้ย
อู
คือหนูอะอันนี้คือหนูอ้ยู่กับพี่เฟิร์สหนูก็เลยแบบพยายามยืดแต่ว่าปกติหนูจะนั่งอย่างนี้
อ่า อ่า
แต่ว่าหนูมันก็จะทำให้ดูอ้วนเพราะว่า
โอเครู้แล้ว
แต่ว่าหนูก็รู้ว่าถ้าทำอย่างนี้เราจะมันก็ดีแหละแต่ว่าปกติชอบทำอย่างนี้
ก็จะสวย เออโอเคเข้าใจไปคาเฟ่หรู
เออเออ
rooftop
เออ
หนึ่ง <laughs> ก็นิดนึงอย่างนี้นะคะ
แล้วก็นั่งแบบ แล้วเวลาพี่เฟิร์สอยู่บ้านพี่เฟิร์สมีนั่งสบายๆบ้างปะคะ
โอ้เยอะค่ะ มีมันต้องมีผ่อนคลายบ้างอยู่แล้ว
มี
ไปตลาดก็อีกท่าหนึ่งไปเดินห้างก็อีกท่าหนึ่ง
<laughs> เฮ้ย
<laughs> อ่าบิดของมาด้วยกัน
เอ้ยผอมนะ
ใช
เดี๋ยวก่อนนะบิดไม่ได้อ่ะบิดยังไงอ่ะ
่ นี่ไม่มีอะไรมากอย่างนี้ใช่ไหมเราก็แค่ทิ้งลงมาให้ตรงเนี้ย
อืม
อ่ะชิดเข้าหากัน ถูกต้องคุณลิลลี
อืม อุ้ยคุณนายมากคุณเฟิร์สลูกคุณมากสวัสดีค่ะ
่ ใช่ค่ะเดี๋ยวเรา
<laughs> เดี๋ยวค่อย
มาไหว้กันต่ออีก
ปกติคือหนูนั่งอย่างนี้
อ่า
แต่ว่าวันนี้คือเป็นอย่างนี้ ผอมด้วย เย
เย้้วันนี้นะคะคลาสกับเฟิร์สหวังเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ดีใจมากคือตอนนี้บุคลิกภาพเราดีขึ้นจริงๆด้วยพี่เฟิร์ส
ดีมากเราจะไปฝึกกันที่ rooftop หรือคาเฟ่เจอกันนะคะ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปไหนกันอีกก็ต้องติดตามด้วยเพื่อนซีแห่งภูเก็ต <laughs> ถ้าเกิดสนใจสามารถทำยังไงได้บ้างคะ
ถูกต้องเอามากแน่นอน ก็เข้ามาที่ Instagram นะคะ betterfly_academy หรือว่าทัก First หวังมาก็ได้ค่ะ firstwang นะคะใน Instagram ใช
โอ่เคเดี๋ยวลิลลี่นะคะก็จะกะว่าจะไปรับน้องอาร่าเพื่อที่จะไปโรงแรมวันนี้เราจะไป staycation กันเย้ สวัสดี มีลุยวีตองมีแต่นี่ก่อนโต <laughs> ไปเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันโอ้ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรมดุสิตธานี
โอเคไหม Yeah that's
มา staycation
หนึ่งคืน
หนึ่งคืนใช่มา staycation กัน กับน้องอาร่า
กับพี่ลิลลี่
ประเด็นคือหาทางเข้าไม่เจอจ้าแม่ มาทำอะไรกันคะครั้งนี้
มาแบบ chilling
ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มีแผนอะไรเลย เราจะไปกินข้าวกันเหรอ พี่ยังไม่เห็นรู้เลยว่าเราจะไปกินข้าวกัน
แล้วเราเข้าจังไหน
แล้วเขายังไง อันนี้เป็นเพนท์เฮาส์ค่ะ อันนี้คือนาแอกโย
ไหนเดี๋ยวอันนี้ก็อะไรชอนซอจิน
ฉันเป็นชิมซูริออน
อ๋อชิมซูรยอง
อุ้ยแม่ มาโรงแรมกันแล้ว
อย่างนี้นะ
โอเคกรอกเสร็จก็ connect ได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ชั้น 7
สวรรค์ชั้นเจ็ด
<laughs> เราเข้ามาดูกัน อันนี้ก็เป็นห้องตรงกลาง สวยมาก อันนี้ห้องนอนของฉันกับน้องลาล่า อุ้ยปังมากคุณแม่
ตอนแรกคิดว่ามีสองห้องแต่มันคือกระจก
เอาเหรอ เอาฉันกำลังจะเดินไปอีกห้องหนึ่ง สรุปเป็นกระจกเหรอ เอาแกงมาก มีแค่นี้เหรอ
เฮ้ยเธอมันปังมาก
ปังมากเดี๋ยวเธอเปิดม่านสิ อุ้ยตาแตกอยู่นะ
แปลกมากเอ้ยได้อยู่นะ
ได้อยู่เห็นรถไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็
ใช่สนามกีฬา
เดิน ใช่ เย้ เขียนไดอารี่
วันนี้วันที่19ได้มาอยู่ที่โรงแรมกับพี่ดี
เก่งมากเขียนหนังสือเป็นแล้ว
กับเจ๊
กับเจ ลิน เจลิน เราเขียนแค่นี้เองเหรอ
เมื่อยปกติเขียนใน iPad
สองอัน แบบไม่ห่วงสวยอ่ะ แบบเป็นคนแบบ อุ้ยแม่ ก็ห่วงมากก็ดีเหมือนกัน ก็สวยอยู่ หัวไม่ได้เลย บงเวอร์
วันนี้ 19 มิถุนายนมาอยู่โรงแรมกับเจลินสนุกมากไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ชิลมาก
เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสอยากมากับพี่ลี่อีกสนุกมากแล้วพี่ลี่ แล้วคือถามว่าเมาหรือยัง กินเหล้าไหม เปล่าเลย กินไอติม
ยังไม่ได้กินเลยเลย
แล้วอันนี้เป็นอะไร
ไม่รู้
เหมือนกันนะ
แล้วพี่ลี่ Cause you know that baby I am your biggest fan. I follow you until you love me. Paparazzi.
อืม อืม
อันนี้คือเกาหลีหรือญี่ปุ่น
แบบไม่เค็มเนาะ
ไม่เค็มเกาหลี
อืม
ต้องใส่
อืม อืม อืม
อร่อยขึ้นปะ
อืม อืม
อืม
เย้ก็ตอนนี้นะคะ ก็เตรียมตัวพร้อมนอนแล้วนะคะ ถ้าเกิดสมมติชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติอยากอร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์แบบง่ายๆนะคะ สามารถไปช็อปนมตาหมีโกได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดใครชอบรสไหนนะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกลิลลี่ได้เลยนะลิลลี่ชอบรส white tea สุดนะคะ บ๊ายบาย